สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปุยฝ้ายสำหรับไหว้วันตรุษจีนกันนะคะ เนื้อนุ่มละมุนหอมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ ผสมแป้งแค่ขั้นตอนเดียว ไม่ต้องกรีดน้ำมะนาว เราก็จะได้ขนมปุยฝ้ายฟูหน้าแตกสวยทุกลูกแบบนี้นะคะ ไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะนำแป้งเค้กจำนวน 225 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา นำมาร่อนรวมกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทราย 180 กรัมลงไป ผสมของแห้งให้เข้ากันค่ะ ไข่ไก่1ฟอง น้ำมะนาว 2 ช้อนชา น้ำสะอาด 230 ml เพื่อนๆจะเปลี่ยนโดยการใช้นมสดก็ได้นะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ตะกร้อตีก่อนนะคะ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไป 2 หยดนะคะ ช่วงนี้เราก็จะใช้ตะกร้อมือตีก่อนนะคะ พอส่วนผสมตรงนี้เข้ากันดีแล้ว เราก็จะเปลี่ยนโดยการใช้เครื่องไฟฟ้าตีเท่านั้นนะคะ เราถึงจะได้ขนมปุยฝ้ายที่นุ่มฟูค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ SP ลงไปที่ตะกร้อนะคะ SP ก็เป็นสารเพิ่มความฟู เวลาเราใส่ลงไปนะคะ ก็จะทำให้ขนมของเราฟูเป็น2เท่าค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะ ตีด้วยสปีดกลางเป็นเวลา 3 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับแป้งของเราก็ตีครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตักแบ่งแป้งค่ะสำหรับถ้วยเล็กค่ะ เราก็จะทำเป็นสีขาวส่วนชามผสมใหญ่เราก็จะทำเป็นสีชมพูนะคะ เพื่อนๆจะผสมสีทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปวันนี้ใช้เป็นสีชมพูประมาณ 6-8 หยดนะคะ ทำการผสมสีให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะสีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีชมพูอ่อนๆค่ะ เวลานำไปนึ่งเขาก็จะมีสีเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับกระทงกระดาษวันนี้นะคะ เราใช้เบอร์ 3219 ถ้วยอลูมิเนียมเราก็ใช้เบอร์ 3219 นะคะนำกระทงกระดาษมาใส่ในถ้วยอลูมิเนียมค่ะ จากนั้นเราก็จะตักแป้งใส่เลยนะคะ เวลาเราใส่แป้งเราจะใส่ประมาณเศษ3ส่วน4ของกระทง เราจะไม่ใส่เต็มนะคะ ค่ะพอเราหยอดแป้งสีชมพูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งสีขาวมาใส่ตรงกลางนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนชา เวลาใส่ลงไปเราก็กดๆแตะๆนิดนึงค่ะ เพื่อให้สีขาวแล้วก็สีชมพูติดกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใช้ไฟกลางในการนึ่ง พอน้ำของเราเดือดได้ที่แล้ว เราก็จะนำซึ้งขนมมาวาง ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับขนมของเราก็นึ่งครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ ว้าว ฟูหน้าแตกสวยทุกลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขนมออกจากถ้วยอลูมิเนียมเลยนะคะ ถ้าเราไม่นำออกจะทำให้ก้นขนมของเราแฉะได้ค่ะ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ พอเย็นสนิทดีแล้ว เราก็จะมาแกะชิมกันค่ะ เนื้อนุ่มฟูละมุนหอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ